โยซาบดีวัยรุ่นเมกาบดีวัยรุ่นดูไบบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone นะครับลื่นๆตึงๆนะครับบนเจ้าตัว Android นะตอนนี้นะครับก็เขาปรับมาใน patch ใหม่ก็เล่นลื่นนะเกือบหกสิบเฟรมเลยนะครับอืมในส่วนของเอ่อเจ้าตัวอ่า iPhone นี่ไม่ต้องห่วงนะครับหกสิบเฟรมได้แล้วนะครับใครที่ใช้ iPhone สิบสอง ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะยังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไงอะพี่กลางร่มสักหน่อยคนดูเอ้ยมาไล่ยิงเด็กๆหน่อยนะกันตอนนี้มีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะผมทำลิงก์โหลดไว้ได้ไอ้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วเนาะคนดูเนาะไปโหลดกันมาได้นะครับ เก็บของสักหน่อย เย้ อ้าวอ้าวอ้าวเกมอ้าวเกม โอ้โถเอ้ยคุณนึกว่าเกมเกมแล็ก นี่เก็บปืนมาแล้วว่าคนดูอย่างรอไปหาฟาร์มของดีกว่านะอย่างงี้ ต้องฟาร์มอะไรต้อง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 ไปฟาร์มอะไรคนดูนะไม่งั้น เดี๋ยวมันนั่นนะวงแม่งอย่างไกลเลยนะเนี่ยเดี๋ยววงแดก หารถก่อนอย่างแรกนะครับ เดินชิวๆเดินชิวๆ นี่โอ้ลื่นลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแหละผมบอกเลยนะคนดู ลื่นขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยแหละเฮ้ย อะไรอะไร ตายตายตายคนดูสวย คนกำลังยืนถ่ายรูปชิวๆเลยนะพี่ มึงจะมาเลี่ยมหนาเตอะอะไรเนี่ย เอาว่าเอาว่ายังรอยังตรึงยังรอยังตรึง เหลี่ยมนาเตอร์เหรอน้องฮะ เฮ้ย อืมยิงล่วงทีละคน สวยหัวแตก ถึงจะจัดถึงจะจัด สวย มานี่มาแจกของไหมนี่มีอะไรให้เก็บไหมนี่ของในตัวนี่เออมีอยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดู วู้ เกมแม่งลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะผมคนดูผมบอกเลยพัฒนาไปไกลกว่าเดิมนะครับเมื่อก่อนแม่งโอ้โหแหลกชิบหาย แต่นี่แบบเออลื่นขึ้นเย็นขึ้นนะครับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไปไปไป วอสิงจือมู่เถียวพี่เดี๋ยวพูดเด็กเจ้าเนี่ยพูดเดี๋ยวจื้อวอสิงจือ เฮ้ยอันนี้กล่องซื้อของนี่หว่าไม่เอาคนดู อันเดกะไลเจไลจู อันนี้มาแมสตนาแมสตนาแมเธอเป็นไลเจไลจูเฮ้ย ตรงนู้นมีคนแล้วน่ะแต่ผมไม่มีสไนนะครับผมยิงไม่ถึงหรอกเพราะฉะนั้นเก็บเอาไว้ ไปหาล่าสไนดีกว่านะ รอ airdrop ตกอีกสักกล่องนึงอ่ะผมจะไปเก็บ snipe snipe แต่ง snipe แต่งโนตรึงไม่ดึงได้ไง มาว่ามาว่า เฮ้ยอยากจะเคาะมันจริงๆไปใกล้ๆหน่อย ถ้ามันได้ตั้งหกสิบเฟรมแบบเราก็ลดน้อยแหละแหลกน้อยลงกว่าเดิมโอเคผมแบบรับได้อยู่นะคนดูนะ เออแต่นี้ผมว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะเริ่ม optimize เกมให้มันดีขึ้นนะ เย้โอ้นั่นไงมีหัวว่ะหัวอยู่บนตึกเลยนี่ ขึ้นยังไงเนาะนี่ต่อทางนี้ ถ้าขึ้นไปขนาดนั้นผมว่ามันหนีผมไปแล้ว เอาวะลองขึ้นดูหน่อยละกัน โอ้หลายชั้นจัด มันมีมันมีหัวอยู่ด้านบนนะครับเป็นแบบไอ้พวกไอ้เขาเรียกนะราชาราชา อืมบูท โอ้โหแม่งโคตรหลายชั้นบอกเลย ชั้นห้าอยู่เลยแม่ง <laughs> มีกี่ชั้นเนี่ย ชั้นหกแล้ว อ้าวเกม ชั้นเจ็ด ผมว่ามีสักแปดไหม สักสิบ โอ้ยเฮียชั้นแปดแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย ชั้นเก้าโอ้โห ชั้นสิบโอ้โห มึงจะสุดได้ยัง เออมึงโดน อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาจนด้านบนแล้วมึงหนี เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหหนีมันหนีว่ะ ลงมาแล้วกูลงมาแล้วไอ้น้อง ตามเงามันก่อน มาดิ อะไร <laughs> easy easy bro โอ้นึกว่าจะเก่งนะนี่เราอะฮะ ไม่ตึงเลย กระสุนผมเริ่มหมดแล้วนะเริ่มเจอปัญหาขาดแคลนกระสุนแล้วเนี่ยคนดู เฮ้ยเหมือนจะมีที่เติมกระสุนตรงนี้เดินไปดูก่อนนะครับ เอาว่ะเอาว่ะ ขอเติมกระสุนก่อนพี่แป๊บนึง เฮ้ยเราได้อันนี้นี่ว่า Marketplace นี่ไหนจุดเติมกระสุน ปั๊บนี่ไงกรมการคลังอนามัยโลก โอ้โห ดีนะเราใส่แม็กหกสิบมาคนดูคือรถเลยแล้วกัน ไป yeah and I like do like do แอบเด็กกระเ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 บไรอยู่ไรอยู่ นี่ไปฝั่งนี้นะครับคนดูตึงเปรี้ยเลยสามร้อยกว่าเมตรเองชิวๆชิวๆริมสระเอ้ยเอ้ย ฝั่งไหนฝั่งนี้โอเค อ่ะ ผลได้ไงขับมาอย่างดีอย่างที่ ฝั่งนู้นเลยนะครับ yeah very good อาจจะคาไลจูไลจู ขับไปกลางวงล้อมดีกว่านะนี่ หาเก็บ airdrop ก่อนนะครับ มันจะตึงเกิน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวสวยสวย ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ yeah รถแรง รถก็แรงไม่แรงได้ไงไม่เป็นแมงได้ไง ขับหาตีนก่อนนะคุณ วีรกรรมหาตีน มาเดมาเด อันนั้นซัมบาดาเออะอะดีเอดีเฮดีเฮดีเฮดีโดโหมันไปไหนกันหมดวะคนดูไม่มีวงมันก็เริ่มเล็กแล้วเนี่ย วงมันเริ่มแคบแล้วเนี่ย ผมไปหาขึ้นตึกดูดีกว่านะว่ามันอยู่ไหนกัน ตรงไหนมีสลิงขึ้นบ้างวะอย่าบอกนะต้องลงไปวิ่งอีกแหละ โอ้โหต้องลงไปวิ่งนะเนี่ยบูทเอาครับ ไม่มีสไนด้วยนะแต่จะขึ้นตึกไปทำไมก่อน เฮ้ยคนดูผมมีไอเดียดีๆว่ะ วางระเบิดไว้ก่อนหนึ่งอัน สองอัน มึงตุยแน่ มันแอบขึ้นมานะคนดูนะ <coughs> พี่ก็อยากจะโม้หรอกพี่ก็รอยิงเองอยู่นี่เห็นไหมรันเกือบหกสิบเฟรมนะเมื่อกี้ เลื่อนๆชิวๆไปด้านบนตอกแตกตอกแตกก่อนเย้วิกล่อง จริงๆของเราเต็มแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับ มันไม่มีอะไรดอกนี่ ไม่ได้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เฮ้ยมีรอยยิงกันอยู่นู้นแดงๆ เอาว่ะเอาว่ะโอ้ภาพโคตรสวยคนดูนะ นี่ถ่ายรูปสักหน่อยเป็นอนุสรณ์สถาน เย้ ตัวตรึง แต่ว่ามัน มันก็สวยอยู่นะแต่มันสวยไม่เท่าแบบช่วงแรกๆที่มันเปิดอะเคยเปิดอะอันนั้นแบบทั้งสวยทั้งร้อนอะเครื่องอะบอกเลย แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเย็นอยู่ ไปโดดครับ อื ชุบเมง ยังรอยังตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เดินขึ้นไปดูก่อนนี้ เงียบกริบเลยว่าแถวนี้ เฮ้ย มีนั่นน่ะ มีนั่นน่ะ คนดูมีนั่นน่ะ ไปไปไป อืมวิ่งจำจำสักหน่อย จำจัดจัด แอนบอลเดอร์ไลจูไลจูเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาว่าว่าอันนี้คนนะนี่ผมว่าร้อยเปอร์ อ้าว ตาย เฮ้ย สวย สวยแม่งใส่เกาะเยอะเลยคนดูนะมันเลยถึก โอ้แถวนี้แม่งเกลื่อนอ่ะศพเกลื่อน ไปไปไป <laughs> เกมแม่งมันเหมือนอันนี้ไม่ทันอ่ะเหมือนประมวลผลไม่ทันเมื่อกี้นี้ ตึกแม่งยังแบบ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตึก เกินไปนะเกินไปนะ โอ้โห โอ้โหตึกเอาดีๆพี่ <laughs> ผมอุตส่าห์ชมว่าเกมภาพมันสวย แต่บนเล่นเล่นบน iOS นี่ภาพสวยจัดเลยนะเพราะว่ามันเหมือนแบบว่าชิป iOS มันแรงกว่านะครับ แต่ Android อะเกมใหม่ๆมันจะออกไวกว่าแล้วก็ระบบประมวลผลมันเอ้ยไม่ใช่อ่ามันมีบางตัวที่เป็น gaming phone ที่แบบว่ามีพัดลมในตัวของผมมัน Lenovo Legion วี สอง มีพัดลมในตัวมันเลยเย็นนะครับอืม เย็นจะจัดบอกเลย อย่าแต่ถ้ามีเงินเยอะๆก็ไปซื้อ iPad เอ็ม วัน ดีกว่านะ เอ็ม วัน เอ็ม สอง อย่างเงี้ย เอ็ม วัน เอ็ม ทู นะครับอันนั้นแบบลื่นจริงบอกเลยแต่ผมไม่ชอบไงมันใหญ่โพดเล่นไม่ถนัด บูทไปก่อนบูทไปก่อนอยู่ไหนครับน้อง โคตรหล่อโคตรตรึง นี่นี่อยู่ในบ้านเลยมีตัวหนึ่งนะนี่ ตอนนี้มีเหลืออยู่ประมาณสิบคนนะสิเอสิบห้าคนนะครับผมยิงไปแล้วเก้านะฮะ อุ้ยโหเกาะเต็มเลย ไปไหนกันหมดเว้ย วงมันบีบแล้วนี่ไอ้นาย <laughs> มึงอยู่ไหนกันหมด Very hot very ตึงเฮ้ย airdrop ร่วง สวย ขอไปเก็บ snipe หน่อยเถอะ ผมไปหาเก็บ snipe ก่อนนะครับคนดู อ่า อีอีบอย snipe มาแล้วว่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เห็นเหมือนจะเห็นปืนอะไรตกอยู่ เฮ้ยปืนเราหายไปเลยแม่งเอ้ย อะไรมีปืนพกครับกับ snipe โนตึงนั่นไง นั่นไงอุ้ย แม่งยิงไม่โดน เฮ้ย กูถามจริง เออไม่ได้เล่น snipe นาน เออล่วง ล่วงหมดไม่สนเมียใคร ไหลกันมาสามคน นี่ล่วงละหนึ่ง ล่วงละสอง เฮ้ย มีมีอยู่มีไงไงเห็นละ ดีนะผมมีพกดีอยู่คนดู สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ โหลดโหลดพกก่อน ตายยังวะนายตรงนั้นตายแล้วโอเค เอาว่าเอาว่าโอ้อยู่กลางเดินด้วย <laughs> จะไหวหรือเปล่านะน้องอย่างนี้ กลางเดินจัดจัด มาดิสุดหล่อต้องงอกมาตุยเย่แน่น้องบอกเลยเหลือกี่ตัววะเหลือสองนะครับ เออเหลือเราไก่นั่นคนนึงไม่รู้ใคร <coughs> ไม่รู้จะเจอเจอสายงูไหมเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อน มาว่ะมาว่ะ สงสัยต้องซุ่มแล้วแหละ อย่างเงี้ย อาจจะเจอสายงูก็เป็นได้นั่นไงมาละ เจอสายงูก็เป็นได้ <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะคนดูนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะเออไปโหลดกันไปเล่นได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โค channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปวิดีโอนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย